ตอนนี้นะครับหลายๆสวนกำลังบำรุงต้นยางก่อนเปิดกรีดกันนะครับ ในช่วงนี้เป็นช่วงที่พักหน้ายางมาเป็นเวลา 3 เดือนนะครับผมและที่สำคัญต้นยางโทรมหน้ายางแข็ง เปลือกแข็งนะครับและที่สำคัญยังเจอปัญหาเชื้อราหรือว่าต้นยางตายนึ่งในช่วงหน้าแล้งนะครับส่งผลทำให้เกษตรกรที่เปิดกรีดใหม่ๆเนี่ยต้องเสียเวลาในการบำรุงเป็นเวลานาน ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปเพียงเกษตรกรได้ลองเปิดใจใช้โดสในการรักษาต้นยาง เหตุผลนะครับที่ต้อมทำไมถึงอยากให้เกษตรกรนะครับหันมาบำรุงด้วยโดส เพราะว่าถ้าเราเป็นการบำรุงโดยการใช้ปุ๋ยทางดินนะครับ เราอาจจะต้องใช้เวลา 15 มีดนะครับถึง 20 มีดถึงน้ำยางจะกลับมาไหลเป็นปกติ ซึ่งใช้เวลาค่อนข้างจะนาน แต่ถ้าเกษตรกรเปิดใจหรือว่าเปิดทางเลือกหนึ่งให้กับโดสนะครับผมน้ำยางจะกลับมาไหลดีตั้งแต่มีดที่ 3 เป็นต้นไปเนี่ยน้ำยางจะเริ่มกลับมาไหลอย่างต่อเนื่อง เราจะได้มีรายได้ โดยที่เราไม่ต้องเสียเวลาในการบำรุงในการรักษา ซึ่งง่ายๆเท่านั้นเองครับเพียงแค่เปิดใจใช้โดสเดี๋ยววันนี้ต้อมจะมาแนะนำวิธีการใช้โดสง่ายๆให้กับเกษตรกรที่อยากจะบำรุงรักษาต้นยาง ในช่วงที่เปิดกรีดใหม่ๆอยากได้น้ำยางไหลเร็วๆไหลแรงๆไม่ต้องเสียเวลานานตามต้อมมาครับ ง่ายๆครับในการบำรุงรักษาต้นยาง ช่วงเปิดกรีดเขย่าโดสเขียวก่อนใช้งานทุกครั้งนะครับ1ฝา นะครับหรือปริมาณ7 ซีซีต่อน้ำ 16-20 ลิตรครับ เทลงไปได้เลย เท่านี้พอนะครับห้ามใช้เกินนี้นะครับผมเพราะว่าสารสกัดของเราเข้มข้นมาก แล้วก็ผสมตัวโดสฟาสนะครับสารนำพานะครับเร่งการแทรกซึมนะครับจะได้เห็นผลลัพธ์ที่ไวขึ้นนะครับตัวนี้เราใช้ปริมาณเพียงแค่ครึ่งฝาเท่านั้นเองนะครับ แค่นี้ลงไปตัวนี้จะมีความเหนียวข้นหน่อยนะครับเพราะว่าเป็นสารนำพาชนิดพิเศษนะครับผม ปิดฝาให้เรียบร้อยครับผม ผสมได้เลยครับคนให้เข้ากันนะครับสารสกัดของเราเป็นอินทรีย์นะครับปลอดภัยไร้สารเคมีนะครับผม หลังจากนั้นนะครับปิดฝาให้เรียบร้อย เปิดสวิตช์ครับผมปรับละอองฝอยให้เล็กที่สุดนะครับผม นี่ครับ สะพายเป้ครับผม จากนั้นฉีดบริเวณหน้ายางขึ้นลงรอบต้นหมาดๆพอไม่ต้องเปียกชุ่มครับ แล้วไปต้นอื่นได้เลยครับผม หมาดๆพอนะครับไม่ต้องเปียกชุ่ม ครับผม ง่ายๆเพียงแค่นี้เองต้นยางก็จะกลับมาไหลดีในช่วงที่เปิดกรีดใหม่โดยที่ไม่ต้องเสียเวลาในการบำรุงนานครับผมและใช้ควบคู่กับโดส CO2 ครับ1ฝา5 ซีซีต่อน้ำ1ลิตรครับทาบริเวณแผลกรีดหรือตรงที่เราจะเปิดกรีด1ฝ่ามือเท่านั้นเองนะครับผม ห่างกับการฉีดพ่นนะครับ7วัน1ครั้งฉีดสลับทานะครับผมหลังจากที่น้ำยางไหลดีเป็นที่น่าพอใจเปลี่ยนจาก7วัน1ครั้งมาเป็น15วัน1ครั้ง จากนั้นนะครับน้ำยางก็จะไหลดีตลอดทั้งปีมีรายได้ตลอดแน่นอนครับเกษตรกรยุคใหม่ต้องเปิดใจใช้โดสครับผม